ค่ายหนังไลเตอร์แลบได้ชวนพี่น้องสื่อมวลชน ร่วมเก็บภาพเบื้องหลังกองถ่ายภาพยนตร์ไทย เรื่อง Bad Boy Band เด็กกว่าแล้วไงก็หัวใจมันไอร็อกอยู่ ที่เล่าถึงเรื่องราวความว้าวุ่นของวัยรุ่นฟันน้ำนม ที่มาพร้อมความซ่า เท่อันตราย แต่หัวใจสีชมพู ผลงานโดยตั๊ก-ฉันทนาทิพย์ประชาติ ผู้กำกับหญิงรุ่นใหม่ฝีมือดี ที่วันนี้ผู้กำกับหญิงพร้อมน้องๆนักแสดง ได้ลุยถ่ายฉากสำคัญกันที่สนามกีฬาอบจ.จังหวัดระยอง
สวัสดีค่ะ พวกเรา Bad Boyz Band เย้
ไม่ใช่ ตามนี้เลยนั่นแหละ
วันนี้ทำอะไรกัน วันนี้นะคะเรามาถ่ายอะไรกัน
ถ่ายตอนขึ้นเวทีครับ
ค่ะ วันนี้นะ เป็นวันที่เราต้องมาประกวดร้องเพลงค่ะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ เราต้องไปประกวดร้องเพลงกัน
ขึ้น Star Hunt ครับ Star Hunt Contest
สกตาฮัน contest อะไรล่ะ
มาแข่งกับไอพี่พอสครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นมากครับ
สนุกครับ
สนุกเหรอมีนาสนุกไหม
สนุกค่ะ
นี่ มาแนะนำตัวเองหน่อยนะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่ออรัวนะครับ เด็กชายอิสระชัยสิริรับบทเป็นพระเอกชื่อสองครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อปันปัน ชื่อจริงชื่อเด็กชายปันพนิจเจริญ ชื่อเล่นชื่อปันปันครับ เล่นเป็นตูนครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องมีนาค่ะ
ชื่อจริงชื่อ
ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงโรสลินตันวัฒนาค่ะ รับบทเป็นน้องคิมค่ะ
สวัสดีครับ ผมเทปันนะครับ เด็กชายวิกรธนากรอัครกุลครับ รับบทเป็นแพนด้าครับ
สวัสดีครับ ผมน้องคิว เด็กชายปณวิทย์จิรวัฒนกุล รับบทเป็น ป๊อตครับ
ค่ะ ก็เรื่องนี้นะคะ น้องๆก็จะเป็นนักดนตรีกันค่ะ ก็น้องตูนรับเล่นอะไรนะในเรื่องอะ
คีย์บอร์ด
น้องสองเป็นนักร้องนำใช่ไหม
ร้องนำแล้วก็เล่นกีตาร์ครับ
น้องคิมทำอะไร
เล่นกลองค่ะ
เล่นกีตาร์
ส่วนผมนะครับ เล่นเบสครับ
คนไหนนางเอก
คนถือไมค์ครับ
คนถือไมค์ค่ะ คนถือไมค์รับบทเป็นจินนี่นะคะ เอมม่าปานิสราค่ะรับบทเป็นจินนี่ค่ะ
เพราะอะไรยังไงใครตาม
ไหนใครอยากตอบใครอยากตอบ
ผมเป็นคนตามจีบพี่เขาเองครับ
ต้องการให้พี่เขามาทำอะไรกับเรา
ทำวงแล้วก็เป็นแฟนกับเราครับ
จีบยากไหม
ยากมากครับ
เห็นบอกว่ากว่าแต่ละคนในชีวิตจริงเล่นดนตรีกันเป็นทุกคนใช่ไหมคะ
ทุกคนเลยครับเป็น
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเห็นบอกมีคุณครูเพิ่มแบบมาสอนให้เราเข้มแข็งขึ้น
ใช่ครับ
ความยากมีความง่ายยังไง ในโรงเรียนที่สอนเราอะค่ะก่อนที่จะมาถ่ายหนัง ช่วยๆกันเล่า
ก็ สำหรับผมมันไม่ยากนะครับ แต่สำหรับบางคนมันอาจจะยากครับ ลองถามเพื่อนๆคนอื่นดู
เป็นไงบ้างในเรื่องยากไหม รู้สึกยังไงบ้าง
ยากครับ ยากมากครับรู้สึกว่าตัวเองแบบ จากที่เป็นเด็กเรียบร้อยแบบกลายเป็นเด็กดื้อไปนิดหน่อยเอง
นิดหน่อยเองเหรอ
นิดหน่อยสำหรับผมมันเรียกว่านิดหน่อยครับ
ยากไหมยากมาก
ยากครับ ผมว่ายากครับ
อันนี้น่าจะไม่ใช่นิดหน่อยแล้วล่ะ
ไม่ใช่นิดหน่อย
ไม่ใช่นิดหน่อยเหรอ อย่าพูดนะว่าในชีวิตจริงก็เป็นนะไม่ใช่นะ
โอ้ย
เราเวิร์กช็อปเป็นไงบ้าง
เวิร์กช็อปไม่ค่อยยากครับ
ไม่ค่อยยาก
ตอนเวิร์กช็อปเขาต้องซ้อมดนตรีกันด้วยครับ
สนุกมากครับ
แล้วเปลี่ยนคีย์ไปมา
สนุกไหมเวิร์กช็อป
สนุกมากครับ มีตอนครั้งหนึ่งครูเขาสอนว่าให้โฟกัสคนแล้วก็ใช้ในหนังจริง ๆ ด้วย
ให้มีสมาธิใช่ไหม
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับ
ไหน
ครูดนตรีเขาสอนให้โยกตัวตามจังหวะเพลงครับ มันจะได้มันครับ
คือตอนนั้นนะครับ ผมกับ พี่คิวกับเทปันไปกับมีนาไปคลาสเรียนสอนเต้นนะครับ ก็ โหโยกกันมันมากเลยใช่เปล่า
ไหนโชว์ให้ดูหน่อยสิหนึ่งสองสาม เออ
ตอนนั้นเราคลาสเรียน
คอเคส
โอ้ย
ก็หลังจากนั้นก็เขาก็ แข็งแกร่ง
นี่คนนี้เป็นไงบ้าง
หล่อเท่ครับ
เอ้ย
แพนด้ามัน
เอ้ยอย่าเลยเพื่อนอย่าเลย
ในเรื่องพูดอะไรอะไรนะเราไม่ใช่ป.4อะไรนะพูด
เราเด็กป.6 ไม่ใช่ม.6 เว้ย
เดี๋ยวสรุปป.6 หรือม.6
เราเด็กม.6 ไม่ใช่ป.6
อีกรอบอีกรอบเอาให้ชัด
เราเด็กม.6
ไม่ใช่ป.6 เว้ย
เหมือนมาร้องเพลงแรปกัน
เฮ้ยแต่ก็แต่งเพลงแล้วอยู่นะ
แล้วมีนาลูกชีวิตจริงตอนที่หนูตีกลองกับในหนังอ่ะมันต่างยากง่ายต่างกันยังไง มีอะไรต่างกันไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยชิลเลยใช่ไหม แล้วครูเพิ่มเติมอะไรให้ครูเพิ่มเติมอะไรให้เวลาเล่นหนังต้องทำอะไรยังไงบ้าง
จำไม่ได้เหรอ
มีอะไร
จำไม่ได้ acting
ให้ acting และ ทำหน้ามัน ต้องมัน
ทำไงคะหน้ามัน
หน้ามันไม่ใช่ร้อน
ร้อน
หน้ามันไม่ใช่ร้อนนะ
ไม่ใช่ร้อนค่ะ
โอเคโอเคโอเค
หนังก็จะฉายวันที่ 20 เมษายนนะครับ ก็ชวนลูกๆมาดูกันเยอะๆนะครับ
เรื่องอะไรคะ
เรื่อง Bad Boys Band
ไม่ใช่ออกเสียงไม่ถูกต้อง Bad Boys Band
เจอกันในโรงภาพยนตร์นะครับ 20 เมษายนนี้ครับ